สวัสดีครับผม กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพามากิน ตำสายบัวใส่ปลาแซลมอนครับ เที่ยแรกเลยนะครับ กับหน่อไม้ต้ม ผักกาดห่อแล้วก็มี ไก่ย่างนำครับ มาบ่ต้องเว้าหลายครับ ใส่มันด้วยกัน เที่ยแรกเลยปลาแซลมอน ใส่ได้อยู่พี่น้อง หน่อไม้ต้ม ซื้อเพิ่นละพี่น้อง แต่บ่เป็นดอก ตำสายบัว ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ย ข้างนอกก็ มันหลายนะ เสียงลม เสียงฝน เสียงรถเดิน น้ำนี่นะครับ ใกล้กันแล้วครับ วันนี้หยุดได้พี่น้อง บ่มีโอ หยุดเสาร์อาทิตย์เลย หน่อไม้ต้มขาดบ่ได้ครับ ที่ลาวมีครับ สั่งมันบ่หลายนะ 50 บาทนี่ เอาเสียที่ 80 ญาติกินบ่เบิดนะ พี่น้อง ปลาแซลมอน อย่างนี้ครับ เสียงลม เสียงรถแล่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยครับ เขามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ ช่องใหม่ บัวต้องเอาไปแกงครับแกงใส่ปลาคือสมัยก่อน จังสิแซ่บ อันนี้เพิ่นตำบ่แหลก ตำกะโหลกกิเลยอยู่ ไปกันอยู่พี่น้อง หน่อไม้ต้ม <coughs> เบิดซื้อครับ ยายเป็นฝากมาให้เรียบร้อยเอ็ด ยายลูกชายบ่ได้กินนะ เขาเพื่อนเด้ข้าวเหนียวมันส่งมาให้ตลอดครับ ได้ซื้อกินแต่กับข้าวอะพี่น้อง แพงขนาด ซื้อกินแต่ละอย่าง ปลาแซลมอน ครั้งแรกเลยครับเนี่ย จะกินหน้าเช็ดซอยจุอยู่พี่น้อง พอกินได้เนาะ ตอนกินได้บ่หลาย บ่ถนัดคือเขาเจ้านะ ฝนก็สิตกครับ ตกไปหลายรอบหนึงมื้อเช้า อากาศบ่ค่อยดีปานใด ใส่อยู่เนาะ ใส่หอดมะเขือเด้อพี่น้อง โทรศัพท์ก็ถ่ายยาวบ่ได้เด้อพี่น้องมันเมมมันเต็ม เครื่องมันราคาถูกนะ ถ่ายไปได้หลาย คลิปก็บ่ได้เด้บัด โหลดโดนบัดโหลดทีละแต่ละคลิปก็ เกือบชั่วโมงพี่น้อง เฮ้ยอ๋อ ถ่ายลงเลยเนาะแล้วก็ลบออกนะ มันก็เจ้าถ่ายไปได้หลายเขาเจ้า ไอ้โทรศัพท์ดีๆนะ ซื้อเมมมาใส่แล้วก็ ใส่กล้อง ยังมีกล้อง เอาบ่ได้ลงทุนคือเขาเจ้านะ แบบบ้านๆนะครับ เสียงรถแรง ห้องอยู่ติดถนนใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปมาจังว่ากันใหม่เด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้โทรศัพท์มันถ่ายบ่ได้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสำนี้กันเนาะพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ